สวัสดีครับผมธนาค้าร่มรวยนะวันนี้เรามอบสิ่งของจำเป็นให้กับโรงพยาบาลทั้ง15แห่งนะตอนนี้โรงพยาบาลจำเป็นมากเลยก็คือเสื้อกันฝนนะครับเอาไว้ใส่ป้องกันโรคนะโควิดหรือว่าสิ่งสกปรกในโรงพยาบาลนะฮะตอนนี้กำลังต้องการอยู่พอดีบริษัทธนาค้าร่มรวยก็มอบให้ทั้ง15โรงพยาบาลนะครับ15แห่งนะครับก็มีเจลด้วยนะครับเจลล้างมือนะครับเสื้อกันฝนก็คือตัวที่ผมใส่นี่แหละที่เรามีสินค้าที่จำหน่ายอยู่ก็ราคาตัวละ12บาทเนี่ยตัวนี้เลยครับนะเป็นสิ่งจำเป็นมากในโรงพยาบาลผมก็มอบให้นะครับให้ทั้ง15แห่งเลยรวมทั้งเจลนะครับแล้วก็มีผ้าปิดปากด้วยนะครับผ้าปิดปากนี่ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับก็ให้กับโรงพยาบาลทั้ง15แห่งเลยนะครับบางท่านก็อาจจะไม่ได้พกมาลืมมาอะไรเขาอาจจะไปช่วยกันบริจาคถูกป่ะครับตัวนี้ทำมาจากผ้าไหมน้ำแข็งอย่างดีนะตัวนี้สินค้าของเราก็มีขายเหมือนกันนะ10บาทแต่เรามอบให้แบบฟรีๆไปเลยนะฮะตัวนี้นะเพื่อให้แบบว่าเป็นหนึ่งเสียงของบริษัทธนาค้ารวยให้ทุกคนได้รู้ว่าโรงพยาบาลเขาต้องการอะไรอยู่นะฮะก็สามารถที่จะโทรไปที่โรงพยาบาลแล้วไปบริจาคให้เขาได้นะไปถามเขาก่อนก็ได้ว่าบริจาคอะไรมีอะไรต้องการอะไรเงี้ยต้องการความช่วยเหลืออะไรจะดีกว่านะครับจะได้ไม่ได้เป็นสิ่งของที่ต้องทิ้งไปนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็หมวกตัวหนอนนะครับตัวนี้บางโรงพยาบาลขอผมมาใช่ไหม สั่งมาโดยตรงผมก็ให้ไปนะครับโรงพยาบาลไหนบ้างนะครับที่ผม ได้บริจาคไปนะครับโรงพยาบาลทรายทองวัฒนาโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโรงพยาบาลวัดบัวลอยนะครับจังหวัดสระบุรีโรงพยาบาลคีรีรัตน์นิคมนะจังหวัดสุราษฎร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลพม่าอำลึกนะครับโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับโรงพยาบาลอมก๋อยนะครับแล้วก็ลูกค้าแล้วครับเจ๊จิ๋มตลาดไทยนะครับก็เอาไปช่วยโรงพยาบาลและกู้ภัยนะครับโรงพยาบาลนวมินทร์9และโรงพยาบาลนวมินทร์โรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลปะทายจังหวัดนครราชสีมาโรงพยาบาลเอกชัยการแพทย์ บริษัทสามแยกไฟฉายโพลีคลินิกจำกัดบริษัท สายวิชัยนะพัฒนาจำกัดนี่ครับเป็น15รายชื่อโรงพยาบาลที่เราเป็นจุดเริ่มต้น ทำความดีและให้ทุกคนได้เห็นว่าเขายังมีสิ่งที่ต้องการณเวลาที่ในช่วงเขาเรียกว่าช่วงเป็นโรคโควิดอยู่อะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลจำเป็นนั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ทำความดีถ้าคุณลูกค้าอยากทำแบบนี้ก็สามารถที่โทรไปถามโรงพยาบาลได้เนาะว่าต้องการแบบไหนหรือว่าต้องการสินค้าอะไรว่าต้องการสิ่งอะไรที่จำเป็นก็โทรไปถามเขาได้นะแต่เสื้อกันฝนเนี่ยจำเป็นเห็นเขาขอผมมาผมก็จัดให้นะครับเอาละครับพอนาค้าร่มรวยและสินก็เปิดขายส่งทุกวันนะเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับมีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันทีนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับ 0891246230 และ 0824477555 นะครับ LINE แอดของเรา @t0824477555 นะครับนี่คือเสื้อกันฝนของเรานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ